หูเหรอคนที่ไหว้พระราหูเนี่ยเขาความเชื่อแบบ ศาสนาพราหมณ์นะไม่ใช่ศาสนาพุทธพราหมณ์ ซึ่ง พระราหูเนี่ย เข้าไปกินน้ำมนต์ที่พระนารายณ์เนี่ยใช้พญานาคเป็นเชือก ทั้งเทวดาแล้วก็อสูรมาช่วยกันเกษียณสมุทรเรียกว่าทำน้ำมนต์ทิพย์ เพื่อเป็นอายุวัฒนะ ให้ได้ดื่มน้ำมนต์นี่แหละ ไม่มีวันตายฆ่าไม่ตาย พระราหูนี่ก็เข้าไปกิน พระนารายณ์เห็นเข้าก็เลยขว้าง จากเนี่ยตัดพระราหูขาดเป็นท่อนไปเหลือแต่ครึ่งตัว แต่ไม่ตาย เนี่ยทำยังไงก็ไม่ตายนี่แหละคน ที่เกิดวันอังคารหรือเกิดวันพฤหัสหรือเกิดวันราหูเนี่ยมักจะมีอันตรายน้อยแต่ว่าคนมักจะถือว่า ถ้าเกิดโชคไม่ดีอะไรไม่ดีไหว้พระราหูเพราะว่าพระราหูนี่มีฤทธิ์แล้วก็ได้กินน้ำมนต์ทิพย์ ของพระนารายณ์แหละน้ำมนต์นั้นก็ ตกลงมาในโลกมนุษย์ ก็มาเกิดเป็นต้นหญ้าคานั่นคือตำนานเอาหญ้าคามาพรมน้ำมนต์ นั้นหญ้าคานี่ก็เป็นยารักษาโรคได้หลายอย่างโรคหัวใจความดันเบาหวานโรคโลหิตจาง แล้วก็โรคพาร์กินสันเรารากมาต้มนะ ขุดรากมาต้มกินประจำประจำก็ใช้ได้ด้วยก็ถือฤกษ์ตัวนั้นแหละคนเลยถือว่าพระราหูมี ญาณวิเศษมีอิทธิฤทธิ์มากฆ่าไม่ตายแม้แต่พระนารายณ์ตามฆ่าก็ไม่ตายแต่ถ้าความเป็นจริงถ้าเชื่อทางพุทธศาสนา ทางพุทธเจ้าก็ไม่ให้งมงายนะถือว่าเป็นเรื่องกรรม เป็นเรื่องกรรมถ้าเรื่องกรรมเราต้องมาปฏิบัติธรรมแหละทำบุญให้ถูกทางพุทธศาสนาทำบุญสังฆทาน ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสติกรรมฐานเรียนสมถะวิปัสสนานี่ก็อยู่บ้านก็ทำได้ แต่ถ้าไปทำบุญนี่ ขอให้แนะนำให้ทำผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ตักบาตรก็ไม่ต้องใช้อาหารที่มีเนื้อสัตว์ใช้เป็นต้มไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นของมังสวิรัติไม่มีวิญญาณไม่มีตัวเชื้อที่จะเกิดได้แต่ไข่เป็ดเนี่ยมัน เป็น ไข่ที่มีเชื้อแล้วก็ถ้าคนทานเจเนี่ยก็จะไม่ทานไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดมันไม่มี มันมีตัวมันเพราะน่าจะทานเจคนก็ไม่ทานไข่เป็ดทานไข่ไก่เพราะถ้าอยากได้บุญเต็ม ไม่ต้องอาศัยชีวิตคนอื่นมาเลี้ยงแล้วก็มาต่ออายุเรานะลูก ให้ ไหว้พระเรานี่แหละใส่บาตรมีข้าวน้ำ ดอกไม้ธูปเทียนอย่างเงี้ยอาหารทำเองก็ได้ต้มไข่สัก9 ใบเนี่ยนะไข่ไก่สุกแล้วแกะเปลือกแล้วใช้ซอส ซีอิ๊วขาวแล้วเนี่ย ที่หมักมาซีอิ๊วขาวคือของเด็ก สมบูรณ์นั่นก็ได้นะมันบริสุทธิ์ ก็ใส่บาตรแทนปัจจัยเกินอายุเราพระพุทธรูปปางสมาธิก็ได้ทำไมถึงแนะนำปางนี้ ปางสมาธิเนี่ยคือพระองค์ตรัสรู้แล้วนะเป็นพระเจ้าแล้วไม่มีทุกข์แล้วก็ไม่มีภัยแต่ส่วนใหญ่คนเอาไปทำปางชนะมารปางสะดุ้งมารเนี่ยยังสู้อยู่ ยังเหนื่อยอีกมากเลย ถ้าอยากจะทำอานิสงส์เต็มในขณะที่พระองค์ บรรลุธรรมเป็นพระเจ้าแล้วก็คือปางสมาธิปางตรัสรู้ธรรมเนี่ยแหละ นะปางหมดทุกข์ปางสิ้นทุกข์คือปางสมาธิปางคนเกิดพฤหัสนั่นแหละ ถ้าเราไม่ไปไหว้พระราหูไหว้พระราหูเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะเพราะเทพเขาก็ยัง ถูกตามล่าอยู่พระราหูเนี่ยมีฤทธิ์มากแค่ไหนแต่ถูกพระนารายณ์ตามล่าอยู่ทุกวันนี้แหละ ตามฆ่าตามล้างตามล่ากันอยู่ถือว่าพระราหูยังมีวิบากกรรม ถึงเราจะไปไหว้แล้วก็ดีอยู่3 เดือน 4 เดือนแล้วก็ทำพิธีนั่นแต่ไหว้พระนั่งสมาธิเริญสติปัฏฐานเนี่ยนะ เราทำให้เรามีมรรคผลนิพพานด้วยแล้วก็หมดกรรมด้วยนะฝากไว้เป็นข้อคิดนะ หันมาไหว้พระทำบุญตักบาตรธรรมดานี่แหละนะทำอย่างที่อาตมาบอกดูปัจจัยเกินอายุเราพระพุทธรูปปางสมาธิองค์เล็กๆก็ได้ มีข้าวน้ำไข่ต้มนะน้ำปลาไม่ใช้ใช้ซีอิ๊วขาวแทน นะปัจจัยเกินอายุบากปูยาสูบเราเชื่อว่าเทวดาภูมิยังบริโภคพวกนี้บางทีพระก็ไปกินได้กินหมากกินพลู มันก็เป็นของขบเคี้ยวเป็นสิ่งที่ทำให้พระนั้นบริโภคได้ก็เป็นบุญหมดนะถ้าทำแค่นี้ใช้ได้แล้วนะเจริญพร
แล้วทำไมพระราหูถึงได้อมจันทร์คะ
พอพระราหูด้วยความโกรธเนี่ย พระราหูที่โกรธพระนารายณ์เนี่ยความโกรธก็เลยไปอมจันทร์เพื่อให้โลกมืดเนี่ย พอมีพระอมจันทร์ผู้โบราณก็จะเอา ปี๊บเอาปืนแก๊ปปืนลูกซองมายิงเพื่อจะให้ราหูนี่คายไปจากดวงจันทร์จริงๆแล้วไม่ต้องไปยิงเขาออกเพราะเป็นเงาของโลก ถ้าเราดูทางวิทยาศาสตร์คือเงาของโลกไปบังพระจันทร์เพราะว่าระหว่างองศาโลก ไปบังพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ถูกเงาโลกบังเมื่อมันหมุนเวลาของมันมันก็คลายมันเองไม่ต้องไปตีกองตีฆ้องไปยิงปืนหรอกนะ ถ้าเราเชื่อวิทยาศาสตร์แล้วมาทางพุทธศาสนาเราไม่ได้เชื่อในการกราบไหว้ เชื่อเราไปไหว้พระราหูแต่จิตของเรายังไม่มั่นคงต่อคุณธรรมแล้วก็มีกรรมอยู่นั่น แต่ถ้าเราทานศีลภาวนาตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เราหมดกรรมมีวิธีแก้กรรมทางศาสนาคือแก้ทางใจเรา ไปแก้ทางศาสนาอื่นและที่อื่นก็แก้ทางการกราบไหว้บูชาเป็นอมิสบูชาก็ถือว่ายังมีกรรมอยู่แต่ถ้าไหว้ทางวิปัสสนาญาณเห็นรู้ตามความเป็นจริงคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะการยึดมั่นถือว่าเป็นทุกข์โลภโกรธหลงนี่เป็นทุกข์เป็นทางแห่งความเสื่อม เพราะฉะนั้นการอยากหมดกรรมก็บำเพ็ญภาวนาให้จิตใจละจากโลภโกรธหลง จิตที่มีริษยาอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนจองเวรอันเนี้ยมันไม่สิ้นสุดตรงนี้นะกรรม เราจะไหว้พระราหูสัก100 ครั้งเมื่อครั้งกรรมก็ยังอยู่แต่ถ้าเราว่างวิปัสสนาเนี่ย เรามีญาณเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริงวันนั้นเราหมดกรรมเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็หมดกรรมไม่ต้องมาเกิดอันนี้แนวทางของเราที่ดับทุกข์ได้จริงนะเอาฝากเป็นข้อคิดนะเจริญพรทุกคน
สาธุค่ะ
ขอให้มีความสุข